เฮ้ยมันต้องเอาแบบพวงนั่นน่ะ นี่นั่นเลย
นี่คือนวัตกรรม ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ไม่ต้องนั่งแกะ หมวกทุเรียนนะครับ เราเกี่ยวเลย สุดยอดมากนะครับ อันนี้ช่างออสนะครับช่างไฟแห่งประเทศไทยของเรา นะฮะ ได้ทำการ ทำนะครับแล้ววิจัยนะครับว่า เราจะทำไงให้เอาหมวกนี่มันออกมาได้เร็วที่สุดนะครับ ผมว่าก็สุดยอดเหมือนกันนะครับผมว่าออกเร็วเหมือนกันนะครับเนี่ย นะฮะ เออ อุปกรณ์ก็ง่ายๆนะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับช่างไฟ
เศษสายไฟเฉยๆเศษสายไฟเศษสายไฟที่ใช้แล้ว
ครับ อือฮึ แล้วก็มาทำเป็นง่ามใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มากางออกเจ็ดเส้น
เจ็ดเส้นนะฮะ นี่เราก็เกาได้เลยนะครับเออหลุดง่ายมากนะครับ โอ้แน่นอนมาก ใครจะเอาไปใช้ก็เอาไปใช้ได้นะครับ นะฮะ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ยอดมากครับ